ให้เรายี ของดีไม่ว่าดียีก็ยี ยีแล้วลอคอ คอยี อย่าด่าน้องเอ้ย อย่าด่าพี่เอ้ย อย่าด่าแควนเอ้ย เพราะได้ดอกลอคอ ยีไปตะนุย แต่ถ้าหยาบตกด่าและนุย หยาบกาต้องยี เขารับมาตั้งตี ก็ให้เรายี ยีก็ยี อ๋อ ได้มาแล้วดอกลอคอ แล้วมันแล้ว ลอคอ กำเขาแล้วดอกลอคอ มายีที่ต้นคอแล้วก็ทิ้งไป ยอดมากพี่หนุ่ยเอ้ย โอ้ แล้ว คราวนี้ไปเก็บมั่งแล้วนะเท่ง ไม่ต้องเก็บไกล ได้มาแล้ว น่าว่าไม่โตยี ไม่โตยี หักจุ่มก็จะเท่ง อ๋อ ลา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  ให้เราให้ดอกลอคอ ให้ตอกให้ดอกดีปลี ยี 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 แดแด แล้วยีตรงไหนตรงไหนจะได้ยีเข้าไปนะเท่ง ผมเบิก 500 ครับ ทำไมเท่งแพ้แล้ว ตกมัดนี้ไม่ต้องนับแล้วแหละ เอาว่าไงครูเท่ง ตันตะละลันตันตะ รับแล้วรับดอกดีปลี อ๋อ ยีก็ยี อยากว่าลอคอยีแลที่เท่ง อย่าด่าอย่าว่าได้ดอกดีปลี ถึงเราไม่ยีก็หนังต้มสังไอ้ยี ยี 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 ดอกดีปลี ถึงเราไม่ยีอาจารย์ปลอมก็ยี ก็ยี ยี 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 รับมาแล้ว ดอกดีปลี ปิดตาก่อนกูไม่อ่านว่า รับมาแล้วดอกดีปลี มายีที่นิ้วชี้แล้วก็ทิ้งไป ยอดมากครับ ยอดจริงๆ ยอมรับค่ะ แหม โอ้ย ใจหายหมดเลย คิดว่าสภาที่ต้องยุบ เอากันไปอันมากก็บ่ยุบอีกกันแหละ ยีดอกดีปลีมายีนิ้วชี้เนาะ โอ้ย ดีเสมอกัน ขอค่าธรรมเนียมคนละ 30 อ๋อ แล้ว เก่งมากทั้งคู่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อ ใครครูใหญ่นะ ผมครับ แล้วเนี่ย ครูนุ้ยครับ อยู่โรงเรียนวัดป่าปล้อง อ๋อ โรงเรียนเปิดนานหรือยังอะ โรงเรียนไม่เปิดทีครับ ครูยังหาเสาโรงเรียนไม่ได้ที อ้าว นั่นหรอกเหรอครับ แต่จริงได้แล้ว เสาโรงเรียนนี่ตอนว่าถึงบ่ดีเจ้าเสาไม่ให้ เขตป่าสงวนเลยจ้ะ ไม่ แตนอยู่ในโพรง อ๋อ นุ้ยนี่แตนนั้น ใจจากบ้านราชการอย่างใจอะ นุ้ยนี่ น่าสงสารจริงๆนะคะ ครูเท่งนี้จบชั้นไหนป.2 ปี 7ครับอ๋อ แล้วกับซ่อนคือวันนี้นะน้องครูฉันชื่อสาริยาค่ะเดี๋ยวคนลังนะคอยชื่อเรียกน้ำตระกูลว่าวกันว่าขนมเปียกปูน ไอ้บ้านี่อย่าลาไปถึงตัวลังนี้ นะครับอายุเท่าไหร่จำไม่ได้แล้วอายุมันน่าบทสำคัญหรอกพูดได้ดีได้เปล่า ไม่สำคัญเพื่อคนเราอายุจะได้ใจได้เรียกพี่เรียกน้อง มองหน้ากับเรา อะ เงาเอ้ยบ้าบ้า เที่ยวยังได้คนเงาหมู่พวกกันเองทั้งหมดนะ จากเรียก ถึงเวชาลีวัดสองเปลี่ยน เมื่อนี้มาอยู่ที่ตำบลบ้านเสี่ยง ปาวิทโย เท่ง ปาวิทโย ปาวิทโย อย่ายุ่งมันแดงปาวิทโย อันวันก่อนมันนั่นแหละกูขี่รถเครื่องเสร็จแล้วจ้าอยู่แล้วที่ป้อมกู บายแล้วแล้วจ้าไม่ตามแกยกไอ้ปันนั้นแกจากป้อมหนึ่งถึงป้อมสองวอสองเปลี่ยน หมายเลขทะเบียนตอนนั้นกูไปตึงตึงกันเลยก็ว่ากูหลักรถตรงแล้ว รถเคยเดี๋ยวกูปักเจ้ากูยืมนี่อ๋อแล้ว ที่ดีจะไปอาสาเป็นครูอยู่ด้วยนะจ๊ะปนี้แล้วครับน้องเรียกน้องเลยนะค่ะเรียกน้องก็ได้ พี่เท่งอายุเท่าไหร่เนี่ยก็ ผมมันคืออายุจริงกันมันก็51แล้วครับแต่ผมคิดว่าเตรียมดีบอกเลยครับอ้าว แต่ส่วนที่เหลือ25ล่ะเรื่องของวันเดือนปีนั้นหลุงกำเองย้ำคือเก่งอายุ26 ปีแต่ว่าเกลือนนี่ปลัดปลัดนี่หลอกกราบกาวแหละกัน เป็นครูใหญ่แต่เกลือนก็ยังเป็นแน่หน้าเกิน มีความถนัดครูใหญ่เตง ผู้บังคับบัญชาเขากำลังจะคุยอยู่มันเกี่ยวอะไรกันนะ พูดจามีมารยาท รายงานตัวดิ เรากลับไปวันนี้เราขึ้นเดือนเดือนกินสักสองลาย ตอนบ่ายๆกินทั้งน้ำทั้งเยื่ออร่อยดี พรุ่งนี้ก็สอบสวนกินเดือนกันก่อนกูได้ยกเอาเงินเดือนนี้แหละ กูง่ายนี้จะเอาเงินเดือนเรา <laughs> โอ้ยดีเงินเดือนเป็นมะพร้าวนี่คอยก็ชอบอ๋อได้เรื่องแล้วเดือนกูไป ฉันยินดีจะไปสอนเด็กให้ด้วยค่ะไม่ใช่มีเงินเดือนนี่กับอาจารย์แกช่วยเหลือเยาวชนฉันจะเป็นครูอาสาอย่าง พี่นุ้ยพี่แท่งนี่แหละนะเราช่วยกันพัฒนาสังคมช่วยเยาวชนน่ะ แล้ว แต่ตึ้งน้องใช่ยาครับค่ะแล้วตั้งครอบครัวน้องต่างบ้านก็ไม่ไหวครอบครัวไหนเนี่ยแต่นู้ปอโบแดกไรนู้ อะไรนะปอโบแดกที่เรือนที่ไหนนู้ คนชายนู้ อะไรนะคะคนชายนู้ คน แต่ก็แรงเผื่อก็แรงไอ้รู้ว่าแกมีแต่งงานหรือไม่ ทำเลวว่าโบบานโบบานนู้เฮ้ยอะไรมึงเนี่ย อ๋อ ฉันยังโสดค่ะฉันยังไม่มีคู่ครอง อะไรก็อะไร อ๋อ น้องก็ยังไม่แต่งงาน ยังไม่แต่งหรอกค่ะ โอ้ย นางงัวเอ้ย บ่บอกได้มันสิได้ขึ้นคางนะน้องเอ้ย ไอ้ไรเจ๋ง มึงไม่รักวิทยุอันนะกูชมเอง ฉันยินดีจะไปช่วยอาสาช่วยสอนเนี่ย ครับ แต่ตึงถ้าเกิดว่านี่พูดกันก่อน ทำไมนะ ถ้าว่าเกิดมีความทุกข์อกทุกข์ใจกับผู้ชายเดี๋ยวนี้ ก็แล้วแต่สิ ความรักมันไม่แน่นอน ดิฉันอาจจะแต่งงานอยู่นี่ก็ได้ แต่งเหมือนเราจ้างตีเมียเองในที่ร่างเนี่ย อ๋อ ไม่รู้ ไม่รู้เมียกู กูเกลียดเกลียดนี่เนี่ย ไอ้มึงย่อเมียมึงยิ้มสวยแต่แรก วันนี้ยิ้มไม่สวย แต่แรกกรนเพราะเสียงมันปีปราป้อย วันนี้กรนดังมาลงที่เย็น กูเกลียดที่ตาย ทำตีอุบาทว์ แต่ว่าพี่นุ้ยคะ ครับ ฉันไม่ชอบคนที่แต่งงานแล้วนะ ครับ ผมไม่อยากแต่ง มันตามนี่ครับ แล้วอะ ตกเรื่อง อยู่มันเป็นมนุษย์คนเรา นี่เด็กนี่เคารพ นี่รุ่นลูกรุ่นหลาน นี่เด็กเรียกพี่นั่นคือขอให้เกียรติไว้ เรามีกำลังใจในการทำงานเท่านั้นเองเนาะ เราต้องรู้แต่กูเรียกน้องเรียกแล้วกูแกล้งทำให้ว่าเด็กสบายใจ จริงๆ นะคะลุงนะ ลุงเท่งนี่ ดูลักษณะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์ ครับ นี่ไอ้ลุงสมัครกำนันอยู่ทำไมล่ะเนี่ยครับ ใช่ เป็นผู้ใหญ่สมบูรณ์แล้วล่ะกู มันคือกันทั้งคู่เลยน้องเอ้ย นำฉันไปเจออาจารย์หน่อยนะจ๊ะ ครับ ไปพบท่านอาจารย์ที่ตำหนัก ค่ะ พอรำสองโยธาโดยสาริยา เหล่านี้เธอบอกความจริงมา เต่ากาลานี้นำพลไพร มาถึงวัดวาตาฤาษี ท่านอาจารย์แล้วปลื้มใจ ในความปรารถนาดีได้มีครูนารีขึ้นหน้าที่วัดวา ประชาชนสนใจ นี่นำลูกมาพากเพียร ขณะนี้ได้มาเรียน ได้มาศึกษา พี่น้องประชาชน ออกส่งลูกเข้าวัดวาจากกลางคา วัดโยคีเมื่อมีครู อ๋อนะน้องเมื่อมีครู นับแต่วันนั้นสำนักวัดป่าปรง พี่น้องประชาชนมองเห็น ผู้ที่ให้การอบรมบ่มนิสัยฝึกเยาวชนแต่เบื้องต้น เจ้าหญิงสาริยาเธอเป็นผู้เฉลียวฉลาดมาก พยายามศึกษาความเป็นไปของพี่น้องในแถบถิ่นนั้น เพียงไม่กี่วันมาอยู่เธอก็เริ่มจะรู้ว่าอะไรคือสาเหตุของปัญหา อะไรคือเป็นตัวกั้นกลางปกปิดความเจริญของหมู่บ้านตำบล และจะมีวิธีการแก้ปัญหาเหล่านี้อย่างไรหรือไม่ ครับพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับ นิยายมันยาวเราสาวลงให้สั้นทันเวลาครับมิตรรักนักชม2 ปีผ่านพ้น นายเอกก็สำเร็จการศึกษาวันนี้ จะต้องลาอาจารย์เพื่อเดินทางกลับไปบ้าน ท่านอาจารย์ก็ได้ให้การอบรมบ่มนิสัยเป็นโอกาสสุดท้ายหรือว่าปัจฉิมโอวาท ท่านอาจารย์ให้ข้อคิด ให้วิชาความรู้ฝากฝังอะไรกันบ้างครับพี่น้องติดตามต่อมาครับ อดีตสำเร็จการวิชา อนานุยดามารดาตันโรคคอย เราจะได้สำเร็จการวิชาหรือมารดาก็รอคอย สถาบันก็โปรยินดีที่เธอได้ถึงเป้าหมาย นำวิชาความรู้ ช่วยประชาชนคนยิ่งใจที่ป่วยกาย ติ้นบานเจียงตีชีวิตยังเสี่ยงไป ได้โอกาสเวลา หนุ่ยหน้ามาอีกที โอกาสดีก็กลับมาแล้วศึกษาใหม่ สอบได้เป็นตีหนึ่งแล้วของวิทยาลัยครูภูมิใจในลูกศิษย์ ที่เธอควิดในวิชา นี่ลูก การศึกษานี่เป็นสิ่งสำคัญ ตอนนี้เธอได้สำเร็จครับก็โดยความเมตตาของท่านอาจารย์นี่แหละครับผม วิชาความรู้นี้นำไปเกิดประโยชน์ต่อสังคมมันยิ่งใหญ่ พี่น้องชาวตำบลบ้านเชียงโดยเฉพาะแม่ของเธอนั้นครับท่านคงจะรามากผมมาอยู่ไม่เคยได้เขียนจดหมายไปถึงแม่ถึงน้องบ้านผมมันห่างไกลความเจริญซะเหลือเกิน แต่ถึงอย่างไรเสียครับท่านอาจารย์ผมจะนำวิชาความรู้นี้กลับไปเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ครูมั่นใจในเอกนะ ขอให้โชคดีนำวิชาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ผมลาก่อนครับอาจารย์ พี่ทองพี่แก้วลาอาจารย์จ้ะ นายทองกับนายแก้วมาอยู่2 ปีวิชาช่างเครื่องช่างยนต์ก็ไม่ได้ครับผมไม่เรียนเลยครับช่างเครื่อง มันไม่รักเราเลยมันไม่รักเราเลย ไม่รักยังไง ถ้าดูแลอย่างดีมันเกลืองไอ้มันตู้อย่างดีคิดว่าให้ความสะอาดนิ่มก็ไม่ได้กินมึงเลยพอเราใช้เล็กมุ่นกวาดออกปากกูกว่านักลงที ไม่รู้จักเจ้าของเลยไม่รู้จักเจ้าของเลยเพราะฉะนั้นพอกันทีสำหรับยันมาอ๋อ ตกลงนายทองนี่ฉันมองเห็นแล้วนะครูมองเห็นว่าเธอนี่เป็นนักพูด ควรจะเป็นพิธีกรเป็นโฆษก ช่วยเหลือในการหมู่บ้านตำบลเวลาเขามีงานนายแก้วเคยบอกว่ามีการพูดกันใช่ไหมครับบ้านผมมีการจับหัวชั่วครับแล้วพูดกันนะเนี่ยเราเป็นผู้นำในท้องถิ่นนี่ก็เป็นผู้สำคัญ ฉัน มีนักศึกษาก็เก็บเงินตกเงินหล่นไม่มีเจ้าของมารับไว้500คราวนี้ฉันจะมอบให้นายทองก็เป็นคนที่ น่าสงสารนายแก้วก็เป็นคนที่น่าสงสาร แล้วตอนนี้เธอทั้งสองก็ฉันใหญ่ใบรับรองว่าเป็น วิทยากรนะได้ไปพูดเป็นอะไรได้เป็นพิธีกรอะไรเหล่านี้ครับแต่ต้องดูความสามารถ ไหนนายแก้วกับนายทองลองทดสอบกันนิดๆหน่อยๆทดสอบแบบน้อยครับดูว่าใครมีคะแนนเก่งกว่าดีกว่าให้นายแก้วขึ้นเป็นคำพูดให้นายทองโฆษณาหรืออะไรเหล่านี้คือพูดให้เป็นรูปเป็นแบบให้เป็นประโยชน์ ต่อสู้กับฉันจะให้คะแนนมาเลยเพื่อนนวดมันพันมือก็มาเลยให้มันรู้กันว่า500นั้นเป็นของใครเสียใจคุณมองผมผิดไปแล้วคุณรู้ไหมว่าผมใคร <laughs> คุณเป็นใครคุณเป็นใครฉันเป็นใครเดี๋ยวรู้ <coughs> ผมจะตั้งคำถามก่อนเอาสินายทองจะเป็นคนตอบครับ ดัง ทุกครั้งการหุงข้าวอย่าใช้ไฟแรงจะเกิดดังเดียวก็แล้ว เห็นว่าดัง แล้ว คือไอ้คำว่าดังนี่ไม่ถึงว่าก็เป็นการ ให้คำพูด ดัง ดังทั่วทิศฮิตทั่วแดน ไปที่ไหนแควนล้นหลามติดตามมาในเพลงที่ดังนั่นคือนางแมรีพระรถหนีคนรู้จักยอดรักสลักใจคอยไปเบอร์ก็ต้องรอยยาวๆ ตื่นนอนกอดหมอนข้าง ผมแลไม่เรียนครูฟังอยู่แล้ว ตื่นนอนกอดหมอนข้างร้องครวญกลาง อะไร โอ้ประรถ จากน้องไป ไม่อะไร คืนมาให้น้องดื่มลืมตูนัว เพราะรักผัว ดื่มสุราว่าโอ้แม่รี เอ แมรี่จ้า 7 คะแนน เรียบร้อย7 คะแนนใครได้50 คะแนนเนี่ยก็จะได้500ว้า ไอ้นี่ต้องมันรู้ต้องเอาไหม คลอกเบื่อ ไม่ใช่วะคลอกเบื่อ แล้วคลอกเบื่อโฆษณาเบื่ออ้าวเขาพูดมาแล้วก็ต้องโฆษณาให้ได้ ผมมั่งเลยครับบอกแก้วขึ้นเร็วใช่นายทองตั้งคำถามคลอกเบื่อ นี่แหละของคุณที่ตั้งขึ้นมาเองเป็นปัญหากับสู่สภาแล้ว ปัก คลอกเบื่อ พี่น้องผู้ที่ใจคลอกเบื่อ แม่แม่บ้านทั้งหลาย จำไว้แควนไม่หนีไปเหนือ พอบ้านชอบใจครกเบื่อกินดีเหลือเครื่องต้องทิมเอง ดีปรี ขี้มิ้นหอมเตรียมไม่พร้อม มันจะหอมใช้จากบรรเลงหินอัคนีทำดีจิ้มเองให้ฟังเป็นเพลงแล้วนั่งบรรเลงครกเบื่อ ยกจากก็ไม่หนักน่ารักใช้ได้แม่บ้านทุกบ้านกินดีไม่เหลืออย่าไปซื้อเครื่องแกงแรงไม่เหนือเราใช้ครกเบื่อเอามาไว้จิ้มเอง ยอดเลย9 คะแนนเฮ้ ว้า อ้าวต่อไปใครจะตั้งคำถามนายทองได้7นายแก้วได้9เสียใจนะเพื่อนคงจะรู้แล้วอีก2 เขตจะรู้ว่าใครจะเข้าสู่สภากันนะ ใช่ ไอ้แก้วตังกับ งูป้าบุก อะไรนะงูปลากับปันป้อมงูกับปลาก็อย่างงูป้าบุก เอานายทองโฆษณาผมมือใจงูกับบุก ผมพันกับไอ้นายแก้วโฆษณาถ้ามันโฆษณาได้ผมยอมให้คะแนนเอานายแก้วโฆษณา พี่น้องเราเจ้าสวนพี่น้องเราเจ้าสวนรัฐบาลชวนคงเฮงอะไรใช่ไหมอย่างขึ้นแล้วไปโลเททิป ถ้าแควขึ้นโลหกทิปไอ้เรื่องนี้เห็นอยู่ตัวไป แต่ก่อนมาอย่างพลัดใบไม่ไปตัดยางแต่เดียวนี้เขาตั้งตัดอาการยังไง ไม่ยอมให้พลัดใบเพราะว่าโลเททิประวังตามโคนยางที่ดูตาอยู่ไม่กระพริบ เดี๋ยวมือคุณจะไปหยิบ เอาป่าบุก ใช้ใจและของใช้เกือกยางเดินไปแล้วจะมีความสุขเหยียบหัวเหยียบหัวปลาบุกมันกัดไม่ได้ก็ตายอยู่ที่เกือกยางตัดไม่ได้ตายอยู่ใต้เกือกยาง9 คะแนน18แล้วนายแก้ว เป็นไงสู้อีกต่อไหมล่ะ หรือจะเอาฝีมือมวยไว้ ให้มันรู้ไปสิ เอาใครจะตั้งคำถาม ให้มันตั้งครับผมตั้ง ไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไร มึงตอบหรือบอกกูก็ไม่รู้ แต่แต่งแต่งแต่งเอานายทอง แก้คำถามคำว่าไม่รู้อะไร ไม่รู้อะไร ทำไมคุณไม่ศึกษา นี่แหละนะเกิดมาไม่รู้อะไร ข่าวทีวีข่าวหนังสือพิมพ์อ่านบ้างหรือไม่ เดี๋ยวนี้ก็มีอะไรที่ไหนที่ไหนก็รู้กันทั้งเพ ไม่รู้อะไรแล้วคุณมาเกิดเป็นมนุษย์ โตเตตุดต้องกินลูกโตลูกเบล ทั่วทั้งเมืองก็รู้กันก็รู้กันทั้งเพ มาแลงอยู่ได้ว่าไม่รู้อะไร นายทองก็ยอดเหมือนกัน คะแนนได้เท่าเทียมกันนะ500 บาทนี้แบ่งคนละครึ่ง เอาแบ่ง500นะนายทองนะขอบคุณครับฉันมีเสื้อผ้าอยู่หลายชุด นายทองจะเอาไปสวมไปใช้บ้างก็ดีกับก็คุณกับนายแก้วจะเอาบ้างก็ดีนะนายแก้วนะคนละชุดอย่าเอาไปมากเดี๋ยวนักศึกษาคนอื่นด้วยครับแหมเอ้ยจะใช้ชุดครูและปัญญาที่กู เต็ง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 เปิดตู้ครูให้ชุดลองแลช่วยแต่ชุดแต่ละชุดใจไม่ไกลลง แต่เมื่อไอ้ตรงไปตรงถึงไม่ลงก็ให้เขาได้ทั้งเพ ขอบคุณมากครับ โอ้โหชุดนี้ครับ ตายได้มึง อันว่าโลกดุมไม่ถึงก็พอดีของเพื่อนพอดีเป็น โอ้ตายแล้วเราแดงเปลบเลยนี่ปลื้อดื้อหลอดตรงนั้นมันเขตสปก.เลยเพื่อน ลาก่อนครับโชคดีนะนายแก้วครับ อ้าวก็เอากระดุมออกดิจังนะครับใช่ถูกแน่ใช่แนวเงาเปรียบกัน